ไม่เหลือช่องว่างให้ฉันสร้างเลย ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจะสร้าง
คือว่าไก่มันหอดแล้วตัวเนี่ย
เดี๋ยวฟันแล้ว นี่ไปลงไปจองตัวกันไปเดี๋ยวมันจะพามาล้ำ
หมอลำหยังมันลาดเราตัวเนี่ย
เอาลั่นเราสิ
เออ
โอ้วันหมอลำเนาะ
ไม่เป็นบ่ไปเนาะ พาไปจอดเด้อ
เฮ้ย ใส่บัตรมึงอ่ะ อ่านดูนี่ อ่านออกบ่นี่หนังสือนี่ฮะ
โอ้โห คันเบ้าเรื่องบัตรนี่คือถอดผมเลยเถอะเอานี่ ของแท้และแน่นอน
โอ้ แสบตา
ผมมันเนี่ยละผมคักๆเนี่ยละ โอ้
โอ้ย ไอ้ลุง ต่ำกว่า20เขามาได้ ไป
เอาเป็นว่ามือนี้ข่อยตั้งใจมาสองคนกษัตริย์ข่อยสีออกไปเอาหมูมาอีกให้มันครบ20โอเคแต่ตอนนี้ขอเขาไปเหี่ยวข้าวหนึ่ง
เดี๋ยว
เหี่ยว
ห้องน้ำเขาว่าได้ก้าวขาเขาก็ว่าได้
โอ้คือใจหายแท้